วิทยาศาสตร์ระดับ เค จี ทรี เรื่องการยืดอายุดอกไม้ แต่ก่อนที่จะไปทำการทดลอง Teacher อูก็มีคำคล้องจองเกี่ยวกับดอกไม้ มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ไปรับฟังรับชมกันเลยค่ะ
ดอกทานตะวัน สีสันสดใส พวกหนูดีใจ ที่ได้ไปชม ในสวนหนูดี มีจำปีมากมาย ออกดอกไว้ขาย ทำพวงมาลัยกัน จำปาสีนวล พากันชวนดม กลิ่นหอมรื่นรมย์ ดอกไม้ไทยเดิม กุหลาบสีแดง สื่อแทนหัวใจ ความรักที่มอบให้ ห่วงใยมีให้เธอ ดอกไม้อาเซียน ควรเรียนรู้ไว้ เพื่อให้เด็กไทย ได้เรียนรู้กัน
สนุกกันไหมคะเด็กๆ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้อุปกรณ์นะคะว่ามีอะไรบ้าง ดอกกุหลาบ
Rose.
น้ำ
Water.
แก้ว
Glass.
น้ำตาล
Sugar.
ช้อน
Spoon.
พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ เมื่อพร้อมแล้วเราไปทดลองพร้อมกันเลย เมื่อเด็กๆเรียนรู้คำศัพท์แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการทดลองพร้อมกันเลยค่ะ การทดลองก็จะมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งให้เด็กๆเตรียมน้ำมา และเทใส่แก้วที่เราเตรียมไว้ค่ะ แก้วที่เราเตรียมไว้จะมีสองแก้วนะคะ คือแก้วที่มีน้ำตาลและแก้วที่ไม่มีน้ำตาลค่ะ แบบนี้เลย เมื่อเด็กๆเทน้ำเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เราจะนำน้ำตาล เทลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลย ตักน้ำตาลเทลงไปที่แก้วที่สองนะคะ ส่วนแก้วที่หนึ่งเราจะเป็นน้ำเปล่า เราจะไม่ใส่น้ำตาลค่ะ และนำดอกกุหลาบที่เราเตรียมไว้ลงมาในแก้วเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำตาม Teacher อุ๊เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูผลการทดลองพร้อมกันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไร และให้เด็กๆดูผลการทดลองในแต่ละวันนะคะ Teacher อุ๊ก็ได้ทำมาให้เด็กๆดูแล้วค่ะ เราไปดูกันเลย เราจะมาสรุปผลการทดลองพร้อมกันนะคะ แก้วที่หนึ่งไม่มีน้ำตาล ดอกกุหลาบของเราจะเหี่ยวเร็วกว่า และส่วนแก้วที่สองที่มีน้ำตาล ดอกกุหลาบเราจะสดชื่นนานกว่าค่ะ เพราะน้ำตาลเป็นอาหารชั้นดีของดอกกุหลาบ และน้ำตาลยังสามารถยืดอายุดอกไม้ได้เป็นอย่างดีค่ะ เด็กๆสามารถนำเกร็ดความรู้ตัวนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ลองสังเกตผลการทดลองของเด็กๆดูนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆบันทึกผลการทดลอง อย่าลืมถ่ายรูปและอัดวิดีโอส่งมาให้กับ Teacher ดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย